แนวโน้มผลการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยนะถ้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะนี่เราคุยกันเมื่อสิบกว่าวันที่แล้วนะ ที่หนึ่งกับที่สองจะทิ้งห่างกันถึง ยี่สิบเสียงอะไรประมาณนั้นเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงหรือยังอาจารย์ คาดหมายว่า
คือผมผมผมคิดว่าไอ้เรื่องแลนด์สไลด์สมมุติว่าปีหกหก พรรคส้ม ที่ได้คะแนนมาหนึ่งร้อยห้าสิบคืออาการแลนด์สไลด์เนี่ย
อืม
ผมว่าปีนี้ไม่มี ไม่มีบรรยากาศแบบนั้น
ยังไม่ ไม่มีแลนด์สไลด์อืม
นะครับ มันมันไม่มีประเด็นที่จะพาไปได้ขนาดนั้นฉะนั้นโอกาสที่จะเบียด
ครับ
ทั้งส้มทั้งแดงน้ำเงินซึ่งแดงก็ตีตื้นขึ้นมาบ้างเนี่ยนะครับ โอกาสที่มันจะไปเบียดกันมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบอยู่โซนนี้นะทั้งสามพรรคนะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ย ผมว่าผมว่ามันจะออกรูปนี้นะครับแล้วก็จะได้รัฐบาล ผสมเหมือนเดิมนะครับถ้าแดงจับกับน้ำเงินถ้าส้มก็เป็นฝ่ายค้านถ้าส้มกับจับกับแดงน้ำเงินก็เป็นฝ่ายค้านผมว่ามันก็จะออกรูปนี้ นะครับแต่ว่าส้มถ้า
สามสี
โจทย์ที่มีการถามต่อคือว่าถ้าสมมติว่าส้มเขาพลิกมาเป็นที่หนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าที่หนึ่งแบบแลนด์สไลด์นะ
ครับครับ
โตก็เท่าเดิมร้อยสี่ห้าสิบแล้วส้มจะจับกับใครประเด็นอยู่ตรงนี้ที่เริ่มมีการถามกันนะครับ
อ่า ตอนนี้อาจารย์ยังเชื่อว่าน้ำเงินที่หนึ่งหรือเปล่า
ผมยังคิดว่าถ้าดูจากโพลของมหาไทยรอบหลังๆเนี่ยซึ่ง มันก็อาจจะต่างกับโพลนิด้านะครับหรือโพลเนชั่นทำนองนั้นเพราะเป็นกลไกที่มันอยู่ทุก
ครับ
ตำบลทุกหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็ ก็น้ำเงินเขาก็มาที่หนึ่งนะนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไปไกลถึงขั้นสองร้อยอะไรขนาดนั้น
ครับ
นะครับ อาจอยู่ที่ร้อยห้าสิบหกสิบอะไรประมาณประมาณนั้นทัศนะผมนะครับ
มาที่หนึ่ง อืมอืม ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
ด้วยเงื่อนไขของกระสุนกระแสอะไรด้วยเนี่ยคิดว่ามีความเป็นไปได้ครับความเป็นไปได้ที่จะมาที่หนึ่งแต่ไม่ได้หมายว่าร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบสองร้อยอะไรแบบนั้นครับ
อืม ฮะ ทิ้งที่สองเท่าไหร่ยี่สิบเสียงได้ไหม
ผมยังคิดว่าที่หนึ่งกับที่สองห่างกันยี่สิบเสียง
ประมาณยี่สิบ
นะครับ ครับ
อืมอืม ก็ยังไงก็นั่นแหละครับสามสี น้ำเงินส้มแดง
ครับ ก็ก็อยู่ที่สามก๊กนี่แหละครับพรรคอื่นก็เป็นพรรค ยังเป็นพรรคเติมอ่ะไม่ใช่พรรคชี้ขาด พรรคเติมหมายความว่าทำให้เสถียรภาพรัฐบาลถึงสามร้อยนะครับ จะเป็นฟ้าหรือเป็นกล้าทำก็ตามเนี่ย เป็นพรรคเติมเข้ามาให้เสียงเกินสองร้อย สามร้อยอะไรทำนองนั้นครับ
อืมอืมนะ ดังนั้นถ้าน้ำเงิน สูตรที่เขาพูดถึงกันบ่อยที่สุดมากที่สุดตอนนี้ก็คือก็น้ำเงินบวกแดง บวกเขียวหรือฟ้า ใช่ไหมสูตรหลักๆอ่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีนักวิชาการปีกที่เขาอาจจะ support ส้มเขาก็บอกว่า แต่ก็ว่าจุดยืนออกเอียงไปทางพรรคประชาชนอย่างนั้นนะครับเขาก็มองว่า จะเป็นการจับมือระหว่างน้ำเงินกับส้ม
น้ำเงินกับส้ม
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็แดงเป็นฝ่ายค้านที่เท่าที่ผมได้ฟังนะเพราะก็มองว่า แดงส้มเองก็ไม่อยาก ไปยืนอยู่อีกขั้วของ Deep State
อืม
ก็เอาน้ำเงินมาบวกนะครับหรือถ้าน้ำเงินเป็นที่หนึ่ง ก็เอาดึงส้มเข้ามาร่วม อาจจะง่ายกว่าดึงแดงเข้ามาอะไรแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าที่เป็น เป็นการวิเคราะห์เพื่ออะไรนะซึ่งผมก็โดยโดยทัศนะผมว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้มันน่าจะเป็น น้ำเงินกับแดงจะง่ายกว่าน้ำเงินกับส้มหรือส้มไปจับ
อืม
น้ำเงินมันเป็นไปไม่ได้ส้มน่าจะจับแดงมากกว่านะครับ
เอาว่าถ้าน้ำเงินมาเนี่ยน้ำเงินน่าจะเลือก
ถ้าถ้าถ้าผมผมก็คิดว่าเขาคงเลือกแดง
เลย
ครับ
แต่ว่าถ้าส้มมาส้มจะเลือกแดงหรือน้ำเงิน
แต่เขา เขาบอกว่าส้มจะไปเลือกน้ำเงินมากกว่าแดง
ส้มจะเลือกน้ำเงินมากกว่าแดง เอา
อ่าอะไรทำนอง
เอาเฉพาะประเด็นนี้ก่อนอาจารย์คมสันเห็นด้วยไหมไอ้สูตรไอ้น้ำเงินบวกส้มส้มบวกแดงอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ก่อนที่จะพูดถึงประเด็นอื่นนะ
โอกาสเกิดได้หมดสำหรับการเมืองไทย
เกิดได้หมดนะ
เกิดได้หมดนะเพราะว่าไม่มีไอ้ไอ้ สัจจวาจาอะไรมากมายในนักวงการการเมืองฉะนั้น
แม้กระทั่งส้ม
ส้มส้มก็สามารถร่วมกับใครได้ไม่ใช่ร่วมไม่ได้พอถึงเวลาเพราะว่า
อืม อืม
ระยะเวลาการเลือกตั้งอายุสภามันสี่ปี
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่บวกกับใครแล้วได้เป็นรัฐบาลในช่วงในช่วงนี้ มันก็จะเป็นภาพที่ เขาก็มองว่าเขาสามารถบรรลุวัตถุประสงค์เขาได้
ครับ
ซึ่งเขาก็อาจจะ จับมือกับใครก็ได้ไม่ใช่เรื่องแปลกเหมือนคราวที่แล้วเขาก็
อืม
เขาเนื่องจากระยะเวลาสภาเขามองว่าต้องยุบสภาเขาอยากยุบอยู่แล้วเนี่ยก็มองว่ากระแสก็ดีก็ถึงได้ไปลงให้น้ำเงิน นะตอนช่วงที่ผ่านมาหลังจากเปลี่ยนนายกกันนะฮะให้คุณอนุทิน
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นประสบการณ์เพียงแต่ว่าพอพอโหวตให้แล้วตอนหลังไม่ได้ตามที่ตัวเองต้องการในเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ก็เลยตีโพยตีพายนิดหน่อยแต่ว่าไอ้การตีโพยตีพายมันก็อาจจะ
อืมอืม
อาจจะ ลดลงก็ได้เพราะด้วยเหตุที่ว่าตอนนี้
อ่า
ตัวรัฐบาลเองเนี่ยยอมที่จะมีประชามติรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็อาจจะสมประสงค์เขาซึ่งอาจจะลืมลืมความแค้นเดิม
ครับ
ก็อาจจะกลับมาได้นะฮะ
อ่าผม ครับผมถามช้าๆอีกทีนะอาจารย์ยศถ้าน้ำเงินเป็นแชมป์ คาดว่าน้ำเงินจะเลือกแดงหรือส้มนะอีกทีหนึ่ง
ถ้าโดยส่วนตัวผมว่าน้ำเงินน่าจะเลือกแดงมากกว่าเพราะว่าจริตของน้ำเงินกับแดงเนี่ย
อืม
อาจารย์คมสันเห็นด้วยไหม
มันใกล้
เห็นด้วย
ส้ม
น้ำเงินน้ำเงินน่าจะเลือกแดงมากกว่านะ
เห็นด้วย
ใช่ครับเพราะว่าผมคิดว่าเขาเป็น
อ่า
ดี เอ็น เอ ใกล้ๆกันอ่ะมันง่ายกว่าที่จะไปจับส้มแต่ทัศนะผมแต่
โอเคโอเค อ่า
แต่เสียงเขาไม่ขาดเท่านั้นเอง
ที่ผมแปลกใจคือว่า
ต่อไป
อ่าถ้าเสียงเขาไม่ใช่แต่ที่ผมแปลกใจก็คือว่าทำไมนักวิชาการที่เขาเชียร์ส้มน้ำเงินเชียร์ส้มเนี่ยเอามองว่าส้มถ้าเป็นที่หนึ่งจะเลือกน้ำเงินที่ผมงงว่ามันคืออะไร
อ๋อ
ครับ
เอาต่อไปถ้าส้มมาที่หนึ่ง ส้มจะเลือกแดงหรือน้ำเงินอาจารย์คมสันก่อน
เลือกน้ำเงินแหละ อย่างที่คุณได้อาจารย์ยศายพูดอะไร
เลือกน้ำเงินนะ
เพราะว่ามันต้องดูคะแนนเสียงในสภา
โอเคอันอันนั้น
เพราะถ้าส้มรวมกับน้ำเงินเนี่ยคะแนนคะแนนมันขาด
อืม
โอเคเข้าใจนะอาจารย์ยศายเห็นด้วยไหมส้มถ้าจะเลือกแดงกับน้ำเงินจะเลือกน้ำเงิน
คือ คือถ้าถ้าย้อนไปดูเนี่ยส้มมาวันนี้ก็แตกหน่อมาจากแดง
อืม
นะครับส้มที่มีปัญหากระแดงล่าสุดตอนไปโหวตภูมิใจไทยเนี่ยเป็นรัฐบาลเนี่ยใช่ไหมครับกลุ่มที่เป็นส้มยุคบุกเบิกดั้งเดิมยุคก่อตัวของเขาเนี่ยเป็นกลุ่มที่รับไม่ได้สูงมากนะวันนี้โกรธก็ยังยังไม่ให้อภัยกันพูดง่ายๆว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด
อืม อืม ครับ
ฉะนั้นโอกาสที่ส้มจะไปหาแดงที่ไม่ง่ายก็เรื่องนี้เรื่องเดียวแต่ผมยังคิดว่าโอกาสเนี่ยส้มน่าจะไปแดงมากกว่าในทัศนะผม
โอเคอันนี้มองต่างกันนะโอเคนะเอาต่อไปถ้าแดงมาที่หนึ่งแดงจะเลือกใครก่อนอาจารย์ยศายคิดว่าเลือกใคร
นะครับ ครับ ผมก็คิดว่าแดงเลือกน้ำเงิน
แดงเลือกน้ำเงินอาจารย์คมสัน
แดงเลือกน้ำเงิน
Impossible เป็นไปไม่ได้ ไม่มาที่หนึ่งแน่นอน
<laughs> เอาใจผมหน่อยสิ
สมมุติว่ามาที่หนึ่งสมมุติว่ามาที่หนึ่ง
สมมุติมาที่หนึ่ง
มันก็เลือกน้ำเงินแหละ
เออ
เลือกน้ำเงินนะ
แต่ว่ามัน impossible ไง
ใช่ไหม
อ่
เป็นเรื่องที่
เออ
า
เป็นไปไม่ได้
ตอนนี้บอกสิบ
ฮะ
ใช่
นี่จะดูถูก
อันนี้อันนี้เห็นด้วยอาจารย์คมสารเออ
อืม
ไม่มาที่หนึ่งแน่นะ
มัน ยากอยู่นาทีนี้นาทีนี้มันยากอยู่ครับต้องยอมรับความจริง
อ๋อเหรอ
มันยาก
เมื่อตอนสายวันนี้ผมคุยกับดรสติธรนะ
ครับ
แกบอกตอนนี้ส้มแดงน้ำเงินเนี่ยนะคะแนนสูสีกันมากนะและมีโอกาสเข้าที่หนึ่งได้ทั้งสามพรรคเลยอันนี้กับความเชื่อของอาจารย์เขานะ
ผมผม ผมไม่เชื่อ
ซึ่งอาจารย์คมสันอาจารย์ยศายไม่เชื่อ
ผมว่าผมว่าแดงนี่ยังยากอยู่ในทัศนะผมนะครับครับ
อืมอืม